ใครที่กำลังเจอปัญหาผิวแห้งกร้าน คันยิบยิบจนนอนไม่หลับ หรือบางทีก็ลอกเป็นขุย อย่าทนอีกต่อไปค่ะ รู้ไหมว่าของในบ้านเรานี่แหละ ช่วยกู้ผิวให้กลับมาสุขภาพดีได้ วันนี้มี 5 เคล็ดลับธรรมชาติง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนผิวสูงอายุที่แห้งกร้าน ให้กลับมานุ่ม ชุ่มชื้น สบายตัวอีกครั้งแน่นอนค่ะ ดูให้จบนะคะ
ไม้ไกลฝั่ง ช่องเสียงพูด ฟังสบาย ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต
ท่านเคยรู้สึกไหมครับว่า ผิวหนังของเราในวัยนี้ โดยเฉพาะบริเวณหน้าแข้ง แขน หรือแผ่นหลัง มันช่างแห้งกร้านและคอยจะคันยุบยิบอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะในตอนกลางคืน หรือเวลาที่อากาศเย็นๆในห้องปรับอากาศ อาการคันที่น่ารำคาญใจนี้ บางครั้งก็ทำให้เราเกาจนเป็นแผลถลอก เกาจนนอนไม่หลับ และบั่นทอนความสุขในชีวิตประจำวันของเราไปอย่างน่าเสียดายใช่ไหมครับ หลายท่านอาจจะคิดว่านี่เป็นเพียงความเสื่อมตามวัยที่ต้องยอมรับ แต่ท่านทราบไหมครับ ว่าเราสามารถคืนความสุขและความชุ่มชื่นให้กับผิวของเราได้ ด้วยของดีๆ ที่มีอยู่แล้วในบ้านของเราเองครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้ง เข้าสู่ช่องไม้ไกลฝั่งครับ ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเองในช่วงวัยที่เราได้ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต กับผมดิเรก ผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ ที่อยากจะมาชวนทุกท่านคุยกันครับ เป็นเรื่องของการดูแลผิวพรรณที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับพวกเราชาวสูงวัย เราจะมาเรียนรู้ถึง 5 วิธีดูแลผิวหนังผู้สูงวัยให้ไม่แห้งคัน ด้วยของดีราคาประหยัดที่หาได้ในบ้านครับ เราจะมาค้นพบกันครับว่า ภูมิปัญญาจากธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวเรานั้น สามารถเป็นผู้ช่วยชั้นยอดในการบำรุงผิวของเรา ให้กลับมามีสุขภาพดีได้อย่างไร โดยที่ไม่ต้องเสียเงินซื้อครีมบำรุงราคาแพงเลยครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับผู้ช่วยทั้ง 5 ของเราในวันนี้ ผมอยากจะขอปูพื้นฐานให้ทุกท่านได้เข้าใจถึงสาเหตุที่แท้จริงกันก่อนนะครับว่าทำไมผิวหนังของผู้สูงอายุอย่างเรา จึงมีแนวโน้มที่จะแห้งและคันได้ง่ายกว่าในวัยหนุ่มสาว เหตุผลหลักๆ นั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยาที่เราทุกคนต้องเผชิญครับ ประการแรกคือต่อมไขมันและต่อมเหงื่อของเราทำงานลดลงครับ ในวัยหนุ่มสาว ร่างกายของเราจะผลิตน้ำมันตามธรรมชาติ ที่เราเรียกว่าซีบัม และเหงื่อออกมาเพื่อเคลือบผิวไว้ทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้น และเป็นกรอบป้องกันตามธรรมชาติครับ แต่เมื่ออายุมากขึ้นต่อมเหล่านี้ก็จะเริ่มขี้เกียจลงทำให้กรอบป้องกันผิวของเราอ่อนแอลงและสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่ายขึ้นครับ ประการที่ 2 คือ ชั้นผิวหนังของเราบางลงครับ ผิวชั้นนอกสุดที่เราเรียกว่าชั้นหนังกำพร้าจะบางลงตามวัย และเซลล์ผิวก็ยึดเกาะกันได้ไม่ดีเท่าเดิมทำให้ความสามารถในการกักเก็บน้ำของผิวลดน้อยถอยลงไปครับ ประการสุดท้ายคือ ปัจจัยภายนอกที่เราอาจจะมองข้ามไปครับ เช่นการอาบน้ำที่ร้อนจัดเกินไป การใช้สบู่ที่แรงและฟอกถูตัวมากเกินไป หรือการอยู่ในห้องปรับอากาศที่มีความชื้นต่ำเป็นเวลานาน ปัจจัยเหล่านี้ล้วนเป็นตัวการสำคัญที่ดึงเอาความชุ่มชื่นออกไปจากผิวของเราโดยไม่รู้ตัวครับ เมื่อเราเข้าใจถึงต้นเหตุเหล่านี้แล้ว เราก็จะสามารถดูแลผิวของเราได้ตรงจุดมากขึ้นครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปทำความรู้จักกับ 5 ผู้ช่วยจากธรรมชาติ ที่จะมาเป็นพระเอกของเราในวันนี้กันแล้วครับ ผู้ช่วยคนแรก น้ำมันมะพร้าว ราชาแห่งความชุ่มชื้นคู่ครัวไทย ผู้ช่วยคนแรกนี้ผมเชื่อว่าแทบทุกบ้านต้องมีติดครัวไว้แน่นอนครับ นั่นก็คือน้ำมันมะพร้าวนั่นเองครับ น้ำมันมะพร้าวคือของขวัญจากธรรมชาติอย่างแท้จริงสำหรับผิวแห้งครับทำไมน้ำมันมะพร้าวจึงดีต่อผิว ในน้ำมันมะพร้าวอุดมไปด้วยกรดไขมันอิ่มตัวสายกลางครับ โดยเฉพาะกรดลอริก ซึ่งมีคุณสมบัติที่น่าทึ่งมากครับ มันสามารถซึมซาบเข้าสู่ผิวหนังของเราได้อย่างรวดเร็ว และเข้าไปทำหน้าที่เปรียบเสมือนการอุดช่องว่างระหว่างเซลล์ผิวที่เรียงตัวกันอย่างหลวมๆครับทำให้กรอบป้องกันผิวของเรากลับมาแข็งแรงขึ้น และสามารถกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ดียิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้กรดไขมันในน้ำมันมะพร้าวยังมีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบและต้านเชื้อแบคทีเรียอ่อนๆได้อีกด้วยครับ ซึ่งจะช่วยลดอาการคันที่เกิดจากผิวแห้งได้เป็นอย่างดี วิธีใช้เพื่อถนอมผิว เคล็ดลับที่สำคัญที่สุดในการใช้น้ำมันมะพร้าวให้ได้ผลดีก็คือ การทาในขณะที่ผิวยังหมาดๆอยู่ครับ 1. หลังจากที่ท่านอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้ผ้าขนหนูซับตัวเบาๆ พอให้แห้ง แต่ยังคงเหลือความชื้นหรือความรู้สึกหมาดๆไว้บนผิวครับ 2. เทน้ำมันมะพร้าว แนะนำให้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือ Virgin Coconut Oil ซึ่งจะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่า ลงบนฝ่ามือเพียงเล็กน้อย แล้ววอร์มน้ำมันโดยการถูฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าด้วยกันครับ
จากนั้นค่อยๆลูบไล้น้ำมันมะพร้าวให้ทั่วร่างกาย โดยเฉพาะบริเวณที่แห้งกร้านเป็นพิเศษ เช่น ข้อศอก หัวเข่า และหน้าแข้งครับ นวดวนเบาๆ เพื่อให้น้ำมันซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นครับ การทำเช่นนี้เป็นประจำทุกวันหลังอาบน้ำจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้ในผิวได้อย่างยาวนานทำให้ผิวของท่านกลับมาเนียนนุ่ม และลดอาการแห้งคันลงได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ ข้อควรระวัง แม้ว่าน้ำมันมะพร้าวจะค่อนข้างปลอดภัย แต่สำหรับบางท่านที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ ก็ควรจะทำการทดสอบการแพ้ก่อนนะครับ โดยการทาน้ำมันเล็กน้อยที่บริเวณท้องแขน แล้วทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง เพื่อดูว่ามีอาการผื่นแดงหรือคันเกิดขึ้นหรือไม่ครับ ผู้ช่วยคนที่ 2 น้ำผึ้ง น้ำหวานจากธรรมชาติผู้เยียวยาผิว ผู้ช่วยคนต่อมาก็เป็นของดีที่มักจะมีติดครัวเรือนเช่นกันครับ และมีสรรพคุณที่น่ามหัศจรรย์ไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือน้ำผึ้งครับทำไมน้ำผึ้งจึงดีต่อผิว น้ำผึ้งเป็นสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ หรือ natural humectant ชั้นยอดเลยครับคำว่า humectant หมายถึงสารที่มีคุณสมบัติในการดึงดูดและกักเก็บความชื้นจากอากาศ เข้ามาสู่ผิวหนังของเรานั่นเองครับ ดังนั้นการทาน้ำผึ้งจึงเปรียบเสมือนการที่เรามีแม่เหล็กดูดความชุ่มชื้นเล็กๆ เคลือบอยู่ที่ผิวของเรานั่นเองครับ นอกจากนี้น้ำผึ้งยังมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรีย และต้านการอักเสบ ซึ่งเป็นที่ยอมรับในทางการแพทย์มาอย่างยาวนานครับทำให้มันสามารถช่วยลดอาการคัน ปลอบประโลมผิวที่ระคายเคือง และช่วยสมานแผลเล็กๆ ที่เกิดจากการเกาได้อีกด้วยครับ วิธีใช้เพื่อถนอมผิว เราสามารถใช้น้ำผึ้งเป็นมาสก์บำรุงผิวที่ยอดเยี่ยมได้ครับสำหรับผิวหน้า หลังจากล้างหน้าสะอาดแล้ว ให้ทาน้ำผึ้งบริสุทธิ์ โดยเลือกใช้น้ำผึ้งที่ไม่ผ่านความร้อนสูงจะดีที่สุดครับ บางๆให้ทั่วใบหน้า เว้นบริเวณรอบดวงตาและริมฝีปากครับ ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที แล้วจึงล้างออกด้วยน้ำอุ่น ตามด้วยน้ำเย็นเพื่อปิดรูขุมขนครับสำหรับผิวกายที่แห้งคันเป็นพิเศษ ท่านสามารถนำน้ำผึ้งประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ มาผสมกับน้ำมันมะพร้าว หรือน้ำมันมะกอกเล็กน้อย คนให้เข้ากัน แล้วนำมาทาบริเวณที่แห้งคันมากๆ เช่นข้อศอก หรือส้นเท้า ทิ้งไว้สักพักแล้วจึงล้างออก หรือจะใช้วิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือ ผสมน้ำผึ้งประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ ลงในอ่างอาบน้ำอุ่นๆ แล้วลงไปแช่ตัวสัก 15 นาที ก็จะช่วยให้ผิวทั่วร่างกายเนียนนุ่มขึ้นได้เช่นกันครับ ข้อควรระวัง ควรเลือกใช้น้ำผึ้งแท้ที่มาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือนะครับ และแน่นอนว่าต้องทำการทดสอบการแพ้ก่อนใช้เช่นเดียวกันครับ ผู้ช่วยคนที่ 3ข้าวโอ๊ตฮีโร่ผู้พิชิตอาการคัน ผู้ช่วยคนที่ 3 นี้ อาจจะไม่ได้เป็นของที่ติดครัวทุกบ้านเหมือน2อย่างแรกนะครับ แต่ในปัจจุบันก็สามารถหาซื้อได้ง่ายมากตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป และเป็นที่ยอมรับในวงการแพทย์ผิวหนังทั่วโลกว่า เป็นสุดยอดสารสกัดจากธรรมชาติ ที่ช่วยลดอาการคันได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ นั่นก็คือข้าวโอ๊ตครับ ทำไมข้าวโอ๊ตจึงช่วยลดอาการคันได้ ในข้าวโอ๊ตมีสารประกอบสำคัญที่ชื่อว่าอาวีแนนทรามาเลครับ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีคุณสมบัติโดดเด่นอย่างยิ่ง ในการลดการอักเสบและลดอาการคันของผิวหนังโดยตรงครับ นอกจากนี้ข้าวโอ๊ตยังมีสารในกลุ่มเบต้ากลูแคนที่ช่วยสร้างชั้นฟิล์มบางๆ เคลือบผิวไว้ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น และปกป้องผิวจากการระคายเคืองได้อีกด้วยครับ ด้วยเหตุนี้เองครับ เราจึงมักจะเห็นผลิตภัณฑ์สำหรับผิวแพ้ง่ายจำนวนมาก ที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากข้าวโอ๊ตหรือที่เรียกว่า colloidal oatmeal ครับ วิธีใช้เพื่อบรรเทาอาการคัน วิธีที่ดีที่สุดและผ่อนคลายที่สุดก็คือ การอาบน้ำแช่ข้าวโอ๊ตครับ ให้เตรียมข้าวโอ๊ตที่ป่นละเอียด หรือที่เรียกว่า colloidal oatmeal ไม่ทำเองครับ ดินดีเอาทุกใช้เลยครับ สมมุติว่ามี colloidal oatmeal แล้ว
นำข้าวโอ๊ตชนิดละเอียด หรือข้าวโอ๊ตอบแห้งธรรมดา ประมาณ1ถ้วยตวง ไปปั่นในเครื่องปั่นจนละเอียดเป็นผงแป้งครับ เปิดน้ำอุ่น ย้ำนะครับว่าต้องเป็นน้ำอุ่น ไม่ใช่น้ำร้อนจัด ลงในอ่างอาบน้ำแล้วค่อยๆโปรยผงข้าวโอ๊ตที่เราปั่นไว้ ลงไปในน้ำในขณะที่น้ำกำลังไหลครับ ใช้มือคนให้น้ำกลายเป็นสีขุ่นคล้ายน้ำนมครับ ลงไปแช่ตัวในอ่างข้าวโอ๊ตนี้ประมาณ 15-20 นาทีครับ พยายามให้ผิวหนังส่วนที่คันได้สัมผัสกับน้ำข้าวโอ๊ตอย่างเต็มที่ครับ หลังจากแช่เสร็จแล้วให้ลุกขึ้นจากอ่าง แล้วใช้ผ้าขนหนูซับตัวเบาๆครับ ไม่ต้องถูแรงและไม่ต้องล้างตัวด้วยน้ำเปล่าซ้ำนะครับ เพื่อให้สารบำรุงจากข้าวโอ๊ตยังคงเคลือบอยู่ที่ผิวของเราครับ จากนั้นให้รีบทาครีมบำรุงหรือน้ำมันมะพร้าวตามทันทีเพื่อล็อกความชุ่มชื้นครับ การทำเช่นนี้ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง หรือในวันที่ท่านรู้สึกคันเป็นพิเศษ จะช่วยบรรเทาอาการลงได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยครับ ข้อควรระวัง ระมัดระวังเรื่องความลื่นของพื้นอ่างอาบน้ำและพื้นห้องน้ำด้วยนะครับ เพราะข้าวโอ๊ตอาจจะทำให้พื้นผิวลื่นกว่าปกติได้ครับ ผู้ช่วยคนที่ 4 แตงกวา ผู้มอบความเย็นสดชื่น และคืนความชุ่มชื้น มาถึงผู้ช่วยคนที่ 4 ซึ่งเป็นผักที่อยู่คู่กับอาหารไทยมาอย่างยาวนาน และเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการให้ความเย็นและความสดชื่นครับ นั่นก็คือแตงกวานั่นเองครับ
ทำไมแตงกวาจึงดีต่อผิว เหตุผลง่ายๆเลยครับ เพราะส่วนประกอบหลักของแตงกวากว่า95%นั้น คือน้ำครับ การใช้แตงกวาจึงเป็นการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราโดยตรงเลยครับ นอกจากนี้น้ำแตงกวายังมีคุณสมบัติในการช่วยปลอบประโลมผิวที่อักเสบหรือระคายเคืองจากแสงแดด หรือความแห้งได้เป็นอย่างดีครับ มันให้ความรู้สึกเย็นสบายทันทีที่สัมผัส ซึ่งจะช่วยลดความรู้สึกคันหรือแสบร้อนลงได้ครับ ในแตงกวายังมีวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระอื่น ๆ ที่ช่วยบำรุงผิวได้อีกด้วยครับ วิธีใช้เพื่อถนอมผิว วิธีที่ง่ายที่สุดครับนำแตงกวาที่แช่เย็นจัดๆ มาฝานเป็นแว่นบางๆ แล้ววางแปะไว้บนผิวบริเวณที่แห้ง แสบร้อน หรือมีอาการคันครับ ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที ความเย็นและความชุ่มชื้นจากแตงกวาจะทำให้ท่านรู้สึกสบายผิวขึ้นมากครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผิวหน้าหรือผิวที่ไหม้แดดมาเล็กน้อยครับ หรือแบบที่ 2 ทำเป็นแมสแตงกวา หากต้องการบำรุงอย่างล้ำลึกขึ้น ให้ท่านนำแตงกวาครึ่งลูกไปปั่นหรือขูดให้ละเอียด แล้วนำมาพอกให้ทั่วใบหน้า หรือบริเวณที่ต้องการ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีแล้วล้างออกครับ ท่านอาจจะผสมโยเกิร์ตรสธรรมชาติ หรือน้ำผึ้งเล็กน้อยเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มคุณสมบัติในการบำรุงผิว ข้อควรระวัง ควรล้างแตงกวาให้สะอาดก่อนนำมาใช้นะครับ เพื่อป้องกันสารเคมีตกค้างครับ ผู้ช่วยคนที่ 5 ขมิ้นชัน สมุนไพรไทยต้านการอักเสบ แล้วก็มาถึงผู้ช่วยคนสุดท้ายของเราในวันนี้ ซึ่งเป็นสมุนไพรสีเหลืองอร่ามคู่ครัวไทย และเป็นราชาแห่งการต้านการอักเสบเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือขมิ้นชันครับทำไมขมิ้นชันจึงดีต่อผิว เหตุผลง่ายๆเลยครับ เพราะสารออกฤทธิ์ที่สำคัญที่สุดในขมิ้นชันก็คือเคอร์คิวมิน ซึ่งมีคุณสมบัติโดดเด่นอย่างยิ่งในการเป็นสารต้านการอักเสบตามธรรมชาติครับ อาการคันจำนวนมากนั้น มีรากฐานมาจากการอักเสบเล็กๆ ที่เกิดขึ้นบนผิวหนังของเรานะครับ การใช้ขมิ้นชันจึงสามารถเข้าไปช่วยลดการอักเสบที่ต้นเหตุและบรรเทาอาการคันลงได้ครับ นอกจากนี้ขมิ้นชันยังมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยปกป้องผิวจากการเสื่อมได้อีกด้วยครับ วิธีใช้เพื่อถนอมผิว นำผงขมิ้นชันบริสุทธิ์ประมาณครึ่งช้อนชา มาผสมกับน้ำผึ้งหรือนมสดเล็กน้อยครับ คนให้เข้ากันจนมีลักษณะเป็นครีมข้นๆครับ นำมาทาหรือพอกบางๆบริเวณผิวที่มีอาการคันหรืออักเสบครับ ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที แล้วจึงล้างออกด้วยน้ำสะอาดครับ ข้อที่สำคัญอย่างยิ่งข้อนี้ต้องระวังมากเป็นพิเศษนะครับ 1. ขมิ้นชันมีสีเหลืองที่ติดทนมากครับ มันจะทำให้ผิวของท่านติดสีเหลืองชั่วคราว และจะเปรอะเปื้อนเสื้อผ้าหรือผ้าขนหนูได้อย่างง่ายครับ 2. สำหรับผู้ที่มีผิวบอบบางแพ้ง่ายมากๆ ขมิ้นชันอาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองได้ในบางรายครับ ดังนั้นจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำการทดสอบการแพ้ที่บริเวณท้องแขนก่อนนำมาใช้กับบริเวณกว้างเสมอครับ จากที่เราได้ทำความรู้จักกับ 5 ผู้ช่วยจากธรรมชาติไปแล้ว จะเห็นได้ว่าทั้งหมดล้วนเป็นของดีใกล้ตัวที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการดูแลผิวของเราได้ในทุกๆวันเลยนะครับ แต่การดูแลผิวที่ดีนั้น ไม่ได้จบอยู่แค่การบำรุงจากภายนอกเท่านั้นนะครับ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยครับ ดื่มน้ำให้เพียงพอ การเติมความชุ่มชื้นจากภายใน คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ อาบน้ำอย่างถูกวิธี ใช้น้ำที่อุณหภูมิปกติ หรือน้ำอุ่นเล็กน้อย ไม่ควรอาบน้ำร้อนจัด และไม่ควรอาบน้ำนานเกินไปนะครับ เลือกใช้สบู่ที่อ่อนโยน เลือกใช้สบู่สำหรับเด็ก หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดสำหรับผิวแพ้ง่าย ที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมรุนแรงครับ ซับตัวเบาๆ หลังอาบน้ำให้ใช้ผ้าขนหนูนุ่มๆ ซับที่ผิวเบาๆ แทนการเช็ดหรือถูแรงๆครับ ทาครีมบำรุงทันที นี่คือกฎทอง 3 นาทีครับ คือควรจะรีบทาครีมบำรุงผิว หรือน้ำมันต่างๆ ภายใน 3 นาที หลังซับตัว เพื่อเป็นการกักเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ ให้ได้มากที่สุดครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ข้อมูลและเคล็ดลับทั้งหมดที่ผมนำมาแบ่งปันนี้ เป็นแนวทางในการดูแลผิวแห้งคันเบื้องต้น ที่ไม่ได้เกิดจากโรคผิวหนังที่รุนแรงเท่านั้นนะครับ หากท่านมีอาการคันที่รุนแรงมาก คันจนนอนไม่หลับ มีผื่น ตุ่มน้ำ หรือแผลเกิดขึ้น หรือดูแลตัวเองแล้วอาการไม่ดีขึ้นภายใน 1-2 สัปดาห์ ท่านจำเป็นต้องไปพบแพทย์ผิวหนังนะครับ เพราะอาการเหล่านี้อาจจะเป็นสัญญาณของโรคผิวหนังอื่น ๆ ที่ต้องการการรักษาทางการแพทย์โดยตรงครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ตั้งใจรับฟังมาจนจบตอนนะครับ ผมหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกท่านกลับมามีความสุขกับผิวพรรณที่สุขภาพดีได้อีกครั้งนะครับ การดูแลผิวที่ดีที่สุด เริ่มต้นจากความอ่อนโยน และความใส่ใจในสิ่งใกล้ตัวเรานี่เองครับ ถ้าท่านชื่นชอบเนื้อหาในวันนี้ และคิดว่าเป็นประโยชน์ กรุณาช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ และส่งต่อเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ ไปให้กับคนที่ท่านรักและห่วงใยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมดิเรก ต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ และอย่าลืมนะครับ หากมีปัญหาสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์เสมอครับ